เดี๋ยว
แล้วก็คิวแล้วเดี๋ยวไอ้ไก่ไม่ได้เล่นอีกแล้ว
น้องรักน้องรัก น้องกูตาย
ไม่พี่ปุ้ยอะไปกับจินนี่
น้องกูแตก เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมเอาละครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสายกัญชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินหรือว่าเติมผ่าน UID หรือว่าเติมผ่าน ID Password นะครับที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ ถ้าจะมีเพื่อนสักคนนะกูไม่คบไอ้ไก่อะ
ใช่ จริงจริงจริงเห็นด้วยเห็นด้วยกูเห็นด้วยมาก
เราจะขออัดไว้คนหนึ่งก่อนกูขอร้อง
ฆ่าแม่งทีนะใครเป็นผีฆ่าแม่งแม่งมันไม่ต้องแม่งพูด
บอย เอ้ยขอบคุณคุณโจเทนครับสำหรับ
skip นะครับ skip นะครับ
skip เลยครับผม skip นะผมไม่ยุ่งนะเรื่องเนี้ย
ไม่งั้นเดี๋ยวตายฟรีไม่ได้หรอกเจอในห้องแอดมินเลยอ่ะมันอยู่ตรงหน้าทางเข้า
ตอนผมทิ้งขยะผมก็ไม่ได้คุยกับขยะนะพี่
ใครไปตรงนั้นบ้างพี่ปุ้ย
ตะเกียตอนผมเห็นศพอะไฟมันดับใช่ไหมแต่ว่าผมเดินสวนกันระยะประชิดกับโพนี่นะ ตะกี้พี่เดินสวนกับโพนี่เว้ย
แล้วโพนี่ไปไหนมาครับ
ตอนผมแจ้ง
หนูอยู่กับพี่ฟุกตรงกลางหนูเห็นพี่ฟุกยังไม่เดินหนูก็เลยยืนเฝ้าแป๊บนึง
เอาหรอแล้วฟุกไม่เดินจริงปะเนี่ย
ไม่เดินจริงแต่โพนี่เดินออกไปข้างล่างกูยืนยันเลยไปเจอพี่ปุ้ยตอนไฟดับเพราะกูแกล้งยืนเพราะกูอยากจะรู้พฤติกรรม
โพนี่เขาเดินเขาขยับก้าวก่อนหรือหลังไฟดับวะ
พร้อมไฟดับเลยพี่
ไฟดับก่อนหรือหลังก่อนหรือหลังหรือว่าดับ
เดินไปซ้ายก่อน
ไม่เดินออกไปประมาณ 3-4 ก้าวแล้วก็ไฟดับพี่
โอเคคือผมเดินออกไปตอนแรกทางด้านซ้ายแล้วผมรู้สึกว่าผมมาคนเดียวมันเดี๋ยวมันน่าสงสัย
ไอ้บอยเกือบไอ้บอยออกคนที่3อ่ะพี่มายืนอยู่ตรงกลางระหว่างเราผมแอบดูแล้วมันออกขวาไป
เจอมึงกับโพนี่อยู่ด้วยกันแล้วกูวิ่งขึ้นขวาบนไปเจอเบนซ์แล้วก็ไฟดับ
ข้อมูลเป็นจริงขอรับ
ว่าเบนไม่ได้น่าจะได้ฆ่านะ
เอ้ยแต่ขอบคุณนะที่ฆ่ามันก่อนนะขอบคุณมากเลย
skip
ไอ้เหี้ยใครเป็นฆาตกรอ่ะกูให้ MVP เลยเว้ยต่อให้มึงจะเอ๋ออะไรตามแต่กูรักมึง
ขอบคุณที่ฆ่าแม่งก่อน
ทำให้เป็นธรรมเนียมไปเลยที่เราอ่ะเจอกัน ตายผมบอกแล้วไอ้คนนิสัยแบบเนี้ยอายุไม่เคยยืนผมไม่เคยเห็นใครอายุยืนเลยให้มากสุดก็หายใจเล่นไปวันๆน่ะ เชี่ยผมบ้าทำ quest เกินไปแล้ว ผมกลัว โซลาร์เซลล์ออนไลน์ เฮ้ย บอสใช่มึงไหมเนี่ย เฮ้ยบอส เฮ้ยบอสไป เฮ้ยบอยมันขึ้นบนขวาไปไหนวะ เฮ้ยบอยอีกแล้วชิบหาย เฮ้ยสีเขียว
เอ๊
เอ๊
ไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อหน้าต่อ
ไม่ได้นี่
ไอ้เหี้ยเดจาวูกับโพนี่กูไม่รู้ใคร
เดจาวูก็เหี้ยไอ้สัตว์
ในห้องไฟไอ้เบนซ์ตามมากูทีหลังเบนซ์มาซ้ายกูมาขวากูเห็นดอกไม้อยู่บนหัวแล้วก็เห็นสีเขียวสว่าง
เบนพูดไอ้เบนพูดไอ้เบนพูด
เจอสมพูดสิ
อ่ะคือเป็นอย่างนี้เว้ยคือในใครอยู่ในห้องไฟบ้างผมขออยากรู้ก่อน
กูมาถึงเหมือนกันจังหวะที่ไฟดับแล้วกูเห็นเลือดกระฉูดเลยเหมือนกันแต่กูไม่เห็นคนทำ
แต่กูเห็นเด็กหน้าหียืนตรงผสม
กู report ไงเบนซ์
ตอนแรกเราอยู่กัน4คนนะเว้ยผมเห็นแว็บหนึ่งเหมือนกันว่าสีม่วงมามั่วจากไหนไม่รู้เว้ย แล้วก็ในความมืด
คือเลือด
มืดสุดๆเลย
คือผมมาจากซ้ายล่างไปพี่ปุ้ย get ปะแล้วคือผม
กูว่ายาลำเนี้ยมีแต่คนเอ๋อแล้ว คือกู ผมวิ่งผ่านบอยบนขวามาบอยคือก่อนที่ ผมไฟดับตั้งแต่อยู่บนขวากับบอยจริงไหม
ตอนนี้มาจาก
แล้วกูจะไปมั่วอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเอ๋อปะเนี่ย
ขอถามแป๊บหนึ่งบอส อัดโพนี่ทำ quest ที่ไหนครับ
ขวาครับก่อนไฟดับผมก็อยู่กับพี่
ทำอยู่ในห้องไฟพอดี
ใช่ก่อนไฟดับอ่ะพี่ผ่านบอยแล้วมาผ่านบอสตรงห้องเติมน้ำมันใช่ไหมบอส
คือที่ผมถามคือผมอ่ะเจอทุกคนยกเว้นอัดโพนี่แล้วก็ไอ้บอส
ไม่คือตอนเนี้ยฟังดิผมเห็นคนฆ่าเนี่ยทำไมไม่เชื่อกันว่าไม่เข้าใจ
ใจผมเห็นฆ่าได้ไงไฟมันดับอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย ผมว่าไอ้ฟุกแปลกๆแล้วผมว่าแม่งไอ้ฟุกตรงนี้ผมว่าไอ้ฟุก
ฟุกเหรอ
ใครอ่ะ
กูจะคลิปนะบอยกูบอกเลยคือเนี่ยคือกูเป็นตัวตลกกูจะโดนคนแรกอย่างนี้ตลอดเลยเว้ย คือกูไม่อยากเล่นนะบางทีอะต่อไปกูไม่ report ไม่ทำ คือแบบ คือมันไม่ฟังเหตุผลเว้ยคือกูบอกว่าไอแหบกับโพนี่คือกูเห็นสองคนนั้นจริงๆตอนมันปาดอะแล้วก็กูผ่านบอยตรงเนี้ยผมผ่านบอยตอนไฟดับตรงเนี้ยเป็นข้อมูลที่เพียงพอแล้วครับว่าผมไม่สามารถที่จะไปรอฆ่าตรงนั้นได้เลยกูไปทำ quest จนโดนฆ่ายังสนุกกว่าโดนโหวตแบบนี้เลย
ก่อนหน้านี้
เกมทำลายมิตรภาพ
เดินดูกล้องอยู่ครับ
พึ่งโพนี่ขอข้อเดียวคือตามเมื่อกี้ครับทุกคนที่โหวต เด็กหน้าหีอะครับ3คน
คือ
ถ้างั้นกูพ้นแล้วนะเบนถ้างั้นกูพ้นแล้วนะ
กูมา
มึงคือ
ตรงนั้นไม่มีกู
ขี้กูคืออูดมึงคือ พวกมึงบรรลัยแน่ไอ้ยันเนี่ยกูบอกเลยไอ้ไก่พูดอะไรกูสนับสนุนกูพูดอะไรไอ้ไก่สนับสนุน กูคือตูดมึงคือขี้ได้เพื่อน มึงคือประตูกูคือลูกบิดย่อมได้เพื่อนรักหลังจากนี้มึงคือเพื่อนรักของกูเราคือพี่น้องร่วมสาบาน กูมีพวกละพวกมึงงอกแน่กูบอกเลยไม่ว่าไอ้ไก่จะเป็นโจรกูจะเป็นโจรก็ไม่เกี่ยวอ่ะพวกกูจะสนับสนุนกันไปจนวันตายอ่ะพวกกูคือพี่น้องร่วมสาบานยังไงล่ะ <laughs> เราคือจิตที่อยู่ในร่างเสมือนมึงตายกูตายตามขอบคุณ3 บิตด้วยครับจานครบไม่ได้คือตั้งแต่มึงแบบคว่ำบาตรกู2 ทีก็พวกมึงก็ไม่ต้องเอาความจริงอะไรจากกูอีกแล้วเว้ยไม่มีอีกแล้วไม่มีความจริงจะให้ในเมื่อกูเดินไป report แล้วบอกคนร้ายแต่มึงกลับทำกับความจริงของกูแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงจะได้หลังจากนี้คือพี่น้องมหาปลัย
แย่อะไรอย่างเงี้ย
เราคือม้าที่พยศเจ้านายเราคือหาดทรายที่ไม่มีวันจางเราคือพระอาทิตย์ที่ไม่มีวันหมดแสง เราคือแมลงที่ไม่มีวันลืมฝูงเราคือผัวและเมีย เราคือผัวและเมียเราจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดไป เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเล่นแบบเป็นพี่น้องไก่ๆพวกเราจะส่งเสริมความคิดเห็นซึ่งกันและกันตลอดเวลาเลย
โอเคไปเลย
เอาล่ะเจอกัน
ไม่ได้เล่นหน่อย
ไข่ไก่ไข่ไก่
เฮ้ย quest ไอ้บอสขึ้น กลาง2 O2 1บนซ้าย1ดู เฮ้ เฮ้ โอเค กูตามมึงก็ได้บอสไปมึงจะไปไหนกูตามแล้วกันไป ดู quest บนซ้าย โอเคขึ้น <laughs> เหี้ยน้องรัก
เดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้ไก่ไม่ได้เล่นอีกแล้ว
น้องรัก
เมื่อกี้จินนี่อยู่กับพี่ปุ้ย
น้องรัก
เพิ่งตายตะกี้คนที่ชื่อบีอ่ะตะกี้วิ่งหายไปไหน
น้องกูตาย
ไม่พี่ปุ้ยอ่ะไปกับจินนี่
น้องกูแตก
กูเห็น
ทำ quest
เว้ย กูเห็น
น้องกูแตก
หายไปไหนพูดตรงๆเลยนะกูสงสัยมึงเหมือนกันแต่ขอกูพูดก่อน
โหวตออกคู่ผมไม่แคร์แต่พี่ปุ้ยใช่แน่พี่เมื่อกี้พี่ปุ้ยอยู่กับจิน
โหวตออกคู่ได้
ศพเนี้ยพี่ปุ้ยแน่นอน
ไม่อยากใช้คำว่าสาบานแบบปัญญาอ่อนด้วยแต่คือฟังของกูก่อนเอาแต่ปุ้ย
ไอ้ศพจินอ่ะคือตายคือเพิ่งตายเลยเว้ยก่อนจะ report อ่ะ
เองไปไหนดีกว่าออกตัวแรงขนาดนี้เองไปไหนใครก็ได้จับตากูดูหน่อย
คือโหวตออกคู่ก็ได้เว้ยผมไม่แคร์แต่ว่าเอา
เอานม เอาขนมมาบ้าผมไปกูดีกูกลัวแล้ว เชี่ยบอสอยู่ไหน มึงมี quest ไหมเนี่ย กูมาตัว โอเค อูปากน้องรักรอบหน้าแล้วกันมึงตายไวเกิน ชมพู ฟ้าแดงเหลือง โอเค บอส เกิดอะไรขึ้นกับมึงเนี่ย เฮ้ยเราจะตายไหมเนี่ย พี่ปุ้ยเพิ่งเข้ากลุ่มมานะ
ทำไมถึงไม่เชื่อผมวะ ทำไมถึงไม่เชื่อผม
แล้วจนเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ที่เรา
แล้วใครทำน้องชายผมวะ
100%เลย
ใครทำน้องชายผมวะผมขอถามแค่เนี้ย
เรากะว่า
ไม่มีใครรู้จักน้องชายกูด้วยซ้ำ
โทนี่แม่งมาไอ้ไก่ให้ไก่มันเล่นหน่อยใครเป็นฆาตกรอย่าเพิ่งฆ่ามันขอโทษขอร้องขอร้องขอร้อง
มันอุตส่าห์เดียวหน้ากากอีกาดำมาใส่เลยนะ
ไก่แต่ไม่ได้พูดเรื่องไก่เลย
เอาละเจอกัน ตามใครดีวะไอ้เหี้ยไอ้บอสเหรอไอ้บอสไม่มีน้ำหนักเถียงสู้กูไม่ได้หรอก ไอ้บอยดีกว่าบอยดีกว่า ไอ้บอยมันก็ต้องโดนกูปั่นอีกอะเพราะกูจะเข้าข้างไอ้ไก่คนเดียวไง อย่าพี่ปุ้ย ที่ว่าจะเป็นไอ้บอยไว้รอบเนี้ยมันเดินดูที่ดูทางเกินไปอะปกติมันจะยืนรอคนแล้วก็แบบดู quest ดูอะไรอย่างเงี้ย เหี้ยละ
โอ้โชคดีที่เด็กหน้าหีไม่ตาย ศพน่าจะอยู่ในห้องไฟป่ะแถวๆตรงกลางป่ะผมว่าผมรู้ว่าศพอยู่ในนั้นแต่ผมไม่รู้ว่าแม่งอยู่ตรงไหนแบบ แน่ๆนอนๆผมกลัวโดนเบลมว่าทำไมไม่แจ้งอะไรนะครับ
เมื่อกี้พี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
ใครวะก่อนไอ้บอยอ่ะที่เดินลงไปข้างล่างอ่ะ
แอดมินมันจะเป็นห้องถุงห้องไฟหรือห้องไฟป่ะ
ใครวะก่อนไอ้บอยอ่ะ
หนูว่าเห็นศพเลยแล้วก็มีคนเดินสวนกลับไปอ่ะ
ใคร
หนูเห็นสีค้ำๆอ่ะ
มีเด็กหน้าหีเดินลงมาข้างล่างเด็กหน้าหีว่าไง
ผมมาขวาพี่มาซ้ายครับแต่ว่าผมไม่กดศพเมื่อกี้ผมเห็นศพแล้วนะ
ไปทางขวาเหรอ
ใช่พอรู้อยู่แล้วอ่ะพอไฟดับเรายืนกันอยู่3คนผมรู้อยู่แล้วต้องมีศพแน่นอน
แล้วสีขาวไม่ได้ฆ่าสีขาวแก้ไฟอยู่ผมเห็น
เฮ้ยหนู
ไอ้บอยอ่ะบอยเห็นอะไรบ้าง ไอ้บอยตายดีกว่า
ไอ้บอย
ไอ้โอลูเนียมตายไปแล้วไอ้แร่ชนิดหนึ่งของอากาศ
ยูโรนิมยูโรนิม
ยูโรนิมแตกว่ะ ใคร
พี่เห็นเหมือนสีเขียววิ่ง
ใครว่าอยู่กับเราอุ้ยเราแล้วใครกำลังทำบัตรอยู่วะ
วิ่งมาจากไหนจ๊ะ
จากขวาบน
แล้วทำไปยังจ๊ะ quest อะ
ทำไปแล้ว quest นึงค่ะ
ทำ quest ขยะไปยังจ๊ะ
ใช่ใช่ตอนที่ไฟดับอะเหมือนเดินชนตัวอยู่อะโพนี่อะ
เชื่อจำไม่ได้ผมจะไม่มองแชทเด็ดขาดนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้ผมเห็นว่าทุกคนรู้สึกยังไงและมันควรจะทำยังไงครับเพราะว่าผมจะไม่เด็ดขาดใครก็ไม่รู้เว้ยแต่ผมมามีข้อมูลแต่ผมดันจำไม่ได้ เพราะผมเดินดูก่อนแล้วไอ้บอยไม่ทำ quest หรอวะนู่นนี่นั่น เหลืองฟ้าฟ้า แดงชมพูเหลือง ฟ้า โอ้ย quest เยอะเลยปรับอุณหภูมิอัปโหลดไฟล์ เชียโพนี่ยืนอยู่หลังกูแล้วกูยืนอยู่ใต้หลุม เสียว ไอ้นี่มันเป็นฆาตกรโรคจิตอยู่ด้วย เฮ้ยตายละ ไอ้แหก ผมว่าห้องแอดมินผมยังเหลือ2 quest เลยว่ะ บอสผ่านไป เฮ้ย
ผมเจอ
เฮ้ย
ผมผ่านแหบมาครับ
เฮ้ยเหมือนกัน
เฮ้ย
ไอแหบอยู่ไหนไอแหบตายอยู่ไหน
ไอแหบตายอยู่ขวา
ขวาไหนเพื่อน
เมื่อกี้ดูกล้อง
เฮ้ยขวาไหนน้องรัก
ตรงไอที่เติมน้ำมัน
เฮ้ยกูมีข้อมูลนะน้องรัก
ไหนนะว่าไง
ก็คือผมเข้าไปทำไฟเป็นคนแรกแล้วผมเดินขึ้นไปข้างบนเห็นโพนี่อยู่บนซ้ายเว้ยแล้วตอนผมลงมาสวนกับแหบคนที่ยังไม่ออกจากห้องไฟคนเดียวที่ผมเจอคือโพนี่
กูว่าโพนี่เหมือนกัน
แล้วผมมาเดินเจอพี่ปุ้ยข้างหน้าแล้วเดินขึ้นไปด้วยกันที่ห้อง กล้อง
ครับผมเพิ่งเจอโพนี่ล่างซ้ายเมื่อกี้
กูคิดว่าน่าจะสักพักหนึ่งแล้วกูสวนกับไอ้แหบที่ห้องไฟสักพักหนึ่งแล้ว
ข้อมูลเดียวกันแสดงว่า
กูจะน้องโพนี่จ้าว่าไงจ๊ะ
หนูคือไฟมันติดแล้วตอนหนูไปห้องไฟแล้วหนูก็เลยแบบมีคนอยู่หนูก็เลยยืนทำ quest พอดีเลย
โพนี่จะบอกว่าโพนี่อยู่ในห้องไฟเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่อะเขาพี่ก็ไปในห้องไฟทีนึงพี่ก็วิ่งออกมาไม่เจอแล้วนะ
เดี๋ยวนะตอนที่ไปแก้ไฟมีผมกับ
มีไอ้บอสวิ่งออกมาจากห้องไฟ
หนูก่อนหนูอ่ะหนูเข้าไปในห้องไฟตอนที่ไฟติดแล้วแล้วหนูก็เห็นยังมีคนอยู่หนู
เห็นใคร
รู้สึกว่าเห็นสีเหลืองมั้งถ้าหนูจำไม่ผิด
สีเหลืองว่าไงเห็นป่ะ
จานปุ๊บเป็นคนไปแก้ไฟไม่เหรอใช่ป่ะใครไปแก้ไฟวะมีคนเดินไปแก้ไฟกับผมคนนึงอ่ะตอนที่เริ่มมา
ผมเป็นคนแก้ไฟ
เอาเรื่อง
ใช่ไหมใช่ไหม น่าจะเป็นจานปุ๊บ
ผมมีหลักฐานที่ผมเตรียม
ว่ายังไงน้องรักน้องรักพูดมาเลย
แล้วตอนที่ผมเดินผ่าน ผมเดินผ่านอ่ะผมเจอพี่ปุ้ยตอนที่ ผมเห็นพี่ปุ้ยแล้วก็มีแหบเดินขึ้นไปตรงซ่อมสายไฟแล้วก็มีโพนี่ซึ่งโพนี่เดินหลังจากเดินผ่าน
ต้องหมดแล้วต้องหมดแล้ว
โพนี่ตายคือโพนี่มีโอกาสที่เป็นฆาตกรมากที่สุด
หนูไม่ได้เป็น
ไม่ได้มั่วปะเนี่ย
น้องรักว่าไงพี่ว่างั้นพวกเราคือพี่น้องกัน
ใช่เดี๋ยวเมื่อกี้ยังทะเลาะกันอยู่เลยมันเป็นพี่น้องกันตอนไหนวะ
พี่นั่นแหละเป็นพี่มือนั่นแหละเป็นพี่มือใจร้ายหนู
ไม่รู้ว่ามันชอบกล้วย
ไม่ต้องเลยนางงูพิษเก
แต่ไอสารนี่มันชอบมั่วจริง
เดี๋ยวมีใครมาปุ๊บ
ชิบหายแม่งกำเริบเสิร์ฟสายตายอ่ะไอ้บอส
ไอ้บอส
ตาย
เดินมาเจอพร้อมกับอาร์ต
ใช่
ศพอยู่ไหนอ่ะ
ศพอยู่ตรงห้องกล้องครับคือมันเป็นอย่างนี้คือผมมาดูกล้องแล้วผมก็ออกไอ้บอสวิ่งจากซ้ายขึ้นไปข้างบนผมลงสวนลงมาคือมันจะดูผมจะดูน่าสงสัยแต่คือผมจะบอกให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้แล้วผมก็เดินขึ้นไปกลับไปอีกทีจะไปหาบอสจะไปดูกล้องใหม่ที่บอสแม่งแตกไปแล้วไอ้เหี้ยฆาตกรมันน่าจะมุดหลุมแล้วก็เถื่อนไปแล้วอ่ะ
มันตายนานยัง พี่อยู่
เพิ่งตายแต่กี้พี่
ยืนดันได้3คนจินนี่พี่ปุ้ยฟุกอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นฆาตกรมีแค่นั้นแหละ
จินนี่ผมฟุกคืออยู่ด้วยกันแบบค่อนข้างติ๊ก
ฉันว่าสีเหลืองนั่นแหละเป็นคนฆ่าพี่บอส
ผมว่าผมต้อง
ไม่ใช่คือถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นกูจะบอกทำไม
ไม่แต่ว่าน้อง RYM เจอศพพร้อมกันปะ
ใช่เจอพร้อมกันเลยพี่
เจอก่อนเดินมาทางเดียวกันหรือว่ายังไง
ไม่คือ
เอาล่ะเราจะไม่ทำร้ายน้องรักของเราเราจะปล่อยให้น้องรัก
ไอ้เหี้ยบอสมันแตกไปแล้วอ่ะ
เราจะไม่ทำร้ายน้องรัก
แล้วใครเห็นใครก่อนพี่ถาม RYM นะ RYM ใครเห็นใครก่อน
อาร์ตน่าจะเห็นก่อน
เหี้ยไก่มึงเป็นแน่แต่พี่ไม่อยากทำร้ายน้องไม่ว่ายังไงก็ตาม
ก่อนว่ามีใครอยู่หรือเปล่ามีแบบใครเพิ่งโดดหลุม
เป็นไปได้เหมือนกันที่สีเหลืองจะฆ่าแล้วก็คือเห็นคนเดินมาเลยรีบ report เป็นไปได้เหมือนกัน
ผมไม่ได้ลงผมไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยถามอาร์ตเดินลงมาเจอกันตรงกลางถูกปะ
ใช่ใช่คือมาเจอตรงกลางจริงๆพี่ปุ้ย
คือผมจะเดินไปทำกลัวอะไรแล้วผมจะบอกทำไมว่า
ไม่ผมไม่ทำอะไรน้องของผม
พี่
ไม่ ผมเลยผม ถึงไม่ได้เป็นปีศาจไม่เป็นน้องของผม
ไม่มีอะไรไก่อยู่ไหน
ตาผมพูดบ้างเลยครับตอนนี้ผมอยู่ด้านบนผมทิ้งขยะอยู่แล้วก็ตอนที่ผมทิ้งขยะล่าสุดปุ๊บผมไปทำสายไฟ
เอาไงดีไอ้ฟุ๊กเอาไงถ้าบทตามสัญชาตญาณ
ผมไม่รู้อ่ะพี่
ไก่แม่งกูตั้งตัวตีเลยสัตว์
โอ้ยจินนี่โหวตฉันทำไมเนี่ย
เป็นคนร้ายยังไงล่ะ
ทุกคนมีประสบการณ์ว่ะ ไอ้น้องรักมึงอย่าทำกูไอ้น้องรักไอ้น้องรักไอ้น้องรัก ไอ้น้องรักไอ้น้องรักไม่ใช่ละ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
เอาละมันจบ
เอาละมันจบแล้วล่ะ
ใช่ละ
เสียใจด้วยนะ
ง่ายจังเลยว่ะ
สีเหลืองเหรอ
ใช่ครับ
ผมวิ่งคู่มากับจินแล้วก็ไอ้ไก่ลงไปแปะมือข้างล่างแล้วก็ผมก็เห็นคาตาว่าสีเหลืองได้ทำการฆ่าอัดผู้ที่เป็นพยานหลักฐานเขาคนสุดท้ายไปแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นหนูเห็น ใช่ไหมพี่ฟุกสองคนยืนดักเลยอ่ะ
นี่วิ่งไล่พี่น่ากลัวมากเลยนะพี่กลัวชิบหายเลย
จินนี่มาเห็นกูอีกแล้วแล้วไก่เนี่ย เดี๋ยวนะจินนี่ว่าจานทำเหรอ
report ก่อนทำเป็นเนียนมีอะไรจะแก้ตัวไหมไอเวน
แพ้ไปเหอะไอ้เหี้ยไก่มันกากชิบหายเลยเหี้ย
ส่งเพื่อนมึงตามไม่ได้มึงขับเพื่อนมึงออกมาได้ไหมดีมาก
ก็ได้เชี่ยเอ้ยกู
ไม่ใช่มันชนะนะเว้ยมึงแค่กด
อย่าว่าน้องรักผมเลยต่อให้เขาจะเป็นปีศาจแต่เขาก็คือน้องของผม
หมดสีเหลืองก่อนนะ
มึงยึกหน่อยยึกย้าย
ไม่มึงเนี่ยมัน double kill มันชนะแล้วไอ้กลัว
ขอร้องเถอะเบนซ์อย่าว่าน้องรักผมเลย
เจ็ดคนเหี้ยมึงทำเลขถูก
มึงกูนับผิดอ่ะ
จะด่าน้องรักด่าผมแทนเทิน
เดี๋ยวกูจะส่งเพื่อนมึงตามไปมึงรีบบวชเร็วๆบวชตัวเองออกไปเลย
ไอ้เหี้ยนับกดผิดไอ้สัส เมื่อกี้พอเริ่มมาใหม่พูดแล้วนะเว้ยว่า
ผมรู้ทั้งรู้ว่ามันคือน้องของผมนั่นแหละเพราะผมรู้แบบไส้มันอะ น้องรักฉันคงต้องฆ่าเองว่ะน้องฉันจะไม่ทำไอ้น้องรักมึงฆ่าคนอีกแล้วเหรอ ไอ้น้องรักเองอย่าฆ่าใครเพิ่มเลย
เอาล่ะเราได้เวลาเอาไอ้ขยะมูลฝอยที่มันออกจากยานเราหรือยังปะ
พี่ปล่อยผมไม่เธออย่างน้อยเราก็ต้องไปปลูกพืช
โหวตแม่งเลยกูไม่ขอเป็นกับแม่งและแม่งกลัวที่หายเลย
ไอ้เหี้ยก็กูน้ำผิดไอ้เป็ด
ไอ้ของมึง
มึงยังไม่เลิกกันอีกเหรอ
ใครเป็น killer รอบหน้านะมึงฆ่าแม่งก่อนเลยกูขอร้อง
เฮ้ยเดี๋ยวกูสงสารมันเหมือนกัน
ไอ้ไก่มึงโหวตตัวเองไปซะน้องพี่ไม่อยากทำเจ้า
ไอพี่ฟุ๊กขอถามก่อนมึงไม่ได้เอามีดมาจิ้มที่กูใช่ไหมอันนี้
กูไม่ได้ทำมึงมึงคือน้องรักมึงคือพี่น้องร่วมสาบานกับกู
ไอ้ฟุ๊ก
มึงฆ่าตัวเองกูสีม่วงโหวตข้างล่างไอ้กลัว มึงเอ๋อปะเนี่ย พวกเราคือพี่น้องกันไปจนวันตายต่อให้มึงจะชั่วก็ตาม
เชี่ยไม่ขอเกิดวันเดือนเดียวเดียวกันจะขอตายวันเดือนเดียวเดียวกันว่ะ
พวกเราคือขี้
ไอ้เหี้ย